จุงกะและสวัสดี แม่เอาบองโอนกรุบกรุบคเนียไปยังทั่วโลกเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านสุขสบายดี อาจจะเจอกับช่องคเมบุรีรัมย์บุหงาChannel อีกแล้วนะคะบองโอนจ้าเนี่ยในงานน้องนำบองโอนทุกเธอเสดยวันนี้บุหงาจะพาท่านผู้ชมไปทำอะไร เห็นข้าวของที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็รู้สึกน้ำลายไหลเลยเจ้าค่ะบองโอนจ้า ของที่อยู่ตรงหน้านี้มัน บรรจุมาใส่กล่องพลาสติก แล้วก็มีน้ำซุปมาให้เนี่ยท่านผู้ชมบางคน อาจจะรู้แล้วนะคะ แล้วก็มีผักมาวางไว้ให้ ซึ่งผักนั้นก็ได้แก่ถั่วงอกและก็มะนาว ท่านผู้ชมคะ ก่อนที่จะไปเปิดดูว่าในกล่องนี้มันคืออะไรบุหงาก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ Subscriber ทุกๆกำลังใจ เลยนะคะขอให้ช่องของท่านเติบโตเติบโตไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และก็เพื่อนในอนาคตด้วยจ้า โอเคค่ะ คราวนี้เวลาเกือบจะ6 โมงเย็นของวันอาทิตย์แล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะบาโปนจ้าเปิดแล้วจ้าเปิดออกมาจากกล่องไอ้จากถุงพลาสติกและสิ่งแรกที่เราจะเจอก็เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอีหยังน้อยเนาะ แล้วก็พริกจ้าพริก ก่อนที่จะไปพูดว่าพริกนั้นคืออะไรนี่ก็คือแทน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  คลิปบุงานนี้ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์นะคะเพราะว่า ทำได้ นี่จ้า บาปวนจ้ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามจ้า โอ้โห ถามว่า ไปอะไรยังไงถึงได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมา เดี๋ยวจะเทให้ดูก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะบาปวนจ้า เขาให้ไอ้นี่มาด้วยตะเกียบ ตะกีบเนาะสรกงานเนี่ยฮาวตะกีบ โอ้แล้วก็มีน้ำซุปแยกต่างหากจ้าบาปวนจ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอร่อยอร่อยน้ำซุปนี่ก็หอมหอมนะงับไปร้านนี้ร้านประจำเลย โอ้ยน้ำลายไหล หอมมากเลยจ้าบาปวนจ้า โอ้ยนี่ค่ะมันเป็น combination หมายถึงรวมมีทั้งเนื้อสัตว์ต่างๆซึ่งเนื้อสัตว์เหล่านั้นก็ได้แก่ไก่ค่ะ ไก่แล้วก็ ตับหมูจ้าบาโปน <laughs> ตับหมูเนาะ แล้วก็เครื่องในลูกชิ้นเนื้อ นี่จ้าอันนี้มันอยากออกด้วยเอามันวางไว้ก่อนเนาะ เห็นแล้วน้ำลายไหลอะไรนะผ้าคีริ้ว ไม่ใช่ผ้าคีริ้วไว้เช็ดโต๊ะนะคะ เป็นผ้าคีริ้วไว้กิน แล้วก็ เครื่องในไก่จ้าบอปูน เนื้อวัวสไลซ์ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่จ้านี่เส้นใหญ่เนาะบอปูนจ้านี่ค่ะ นี่ค่ะของในกล่องในนี่มันก็คืออันนี้แหละค่ะไปอะไรยังไงมาถึงได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเวียดนามวันนี้เป็นวัน free day ก็หมายถึงวันขี้เกียจทำกับข้าวค่ะ แต่ว่าไหนๆงั้นก็ free day <laughs> เทแล้วจ้าบอปูนเทลงไปแล้วนะคะ ตับไก่น่ากินมากเลยดูสิคะบอปูนจ้าน่าทานมากเลย โอ้ยอย่าไอ้นั่นเยอะแต่แข็งเยอะเดี๋ยวมันจะร่วง ลายไหลเด้อบอปูนจ้า อาตมาก็ได้แกน้ำซุปเทลงไป โอ้โห ได้เยอะมากเลยค่ะกิน อันนี้เป็นมันมี3ไซส์ให้เลือกเนาะ อันนี้เป็นว่ามีเดียมโอ้มีเลือดด้วยค่ะผมโพนะเลือดหมูเลือดหมู combination noodle แล้วก็มีหอมไอ้หอมใหญ่สไลด์ มี ไส้อั่ว หมู มาลายไหลจ้าบองโปนจ้า อันนี้นะถ้าเราไม่ปรุงมันก็อร่อยอยู่แล้วแต่คนไทยชอบกินพริกเนาะชอบกินความเผ็ดเราก็เติมไปได้ที่ร้านเขาก็มีแต่ว่า เขาขายให้กับฝรั่งแล้วก็ชาวต่างชาติทั่วไปเขาก็ไม่นิยมกินพริกเหมือนไทยแลนด์นะก็เลยเอาพริกจากบ้านนี่แหละค่ะ ไปซื้อมาอาหารตามสั่งเอ้ยร้านเว้ย
Just gonna grab my laptop.
แซ่บอีหลีโล
แซ่บมาก
แซ่บมาก <laughs> ลูกสาวพูดแซ่บมาก โมเดอร์อันนี้ใบโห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 ระพาจ้า Thai basil เนาะ ใส่เลยใส่ลงในถ้วย แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาว อันนี้ไม่ใช่มะนาวนะมันเป็น มะนาวฝรั่งเปล่าเนาะ งาก็เรียกตาม ใจฉัน ต่อมาก็ได้แก่ถั่วงอกจ้า ผักเขาก็ให้แค่นี้แหละค่ะแต่ก่อนนะให้เยอะนะแต่ว่า เขาให้มาเยอะไงก็เลยแบบ นิสัยมี3ไซส์จะบองปูนกินไม่หมดบางคนก็กินทิ้งกินขว้างเขาก็เลยลดปริมาณผักลงแต่ก่อนมี 3-4 อย่าง แต่ไม่ได้ลดราคาเงินนะจ๊ะ <laughs> ร้านนี้ไปกินบ่อยจน พนักงานในร้านรู้เห็นหน้าเข้าไปบางทีก็ไปบ่ายสองเนาะลูกเลิกโรงเรียนบ่าย 3:30เราก็บ่ายสองเราก็ไปร้านเขาเนี่ยใส่พริกลงไปแล้วนะคะ เพิ่มความเผ็ด ไปบ่าย 2แล้วก็นั่งกิน ถามว่าราคา ถ้วยขนาดนี้ มี3ไซส์ให้เราเลือกเนาะ small medium แล้วก็ large เล็กใหญ่ แล้วก็ปานกลางอ่ะก็เลือกเลยเอาปานกลาง แต่ก่อนเอาอันใหญ่เนาะความโลภมากตาเรานะมันหิวท้องตาเรานะมันใหญ่กว่าท้อง พูดไม่ถูกค่ะบอปวนจ้ากินก่อนนะจะพูดถูก โอ้ เหมือนเลยค่ะบอปวนจ้า เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ ถามว่าวันนี้ไปไหนมา เมื่อวานค่ะพาท่านผู้ชม ไป ดูรถไฟ วันนี้ก็เลย ไปเที่ยวในเมืองมานั่งรถไฟไปในเมืองกับลูกสาวจ้า มีภาพประกอบการ กินด้วยนะจ๊ะ ถามว่าทำไมถึงนั่งรถไฟไม่เอารถตัวเองไป เป็นเพราะว่านั่งรถไฟมันมีคนขับให้ วันนี้วันเสาร์เอารถไปยังไง ไปออกจากบ้านเอารถตัวเองไปจอดไว้ที่สถานีรถไฟเนาะเขาบริการจอดทั้งวันฟรี มันก็ปลอดภัยด้วย แล้วจอดไว้ตรงที่จะรถแล้วก็เดินไปซื้อตั๋วมันก็คล้ายๆ BTS บ้านเราเนาะก็นั่งรถไฟไปในเมือง ไปที่สถานีใหญ่ ถ้าเป็นบ้านเราก็สถานีหัวลำโพงเนาะ แต่งานไม่เห็นมีเป็นลำโพงเลย แล้วก็เดินตะแลตแต่อยู่แถวนั้นละค่ะกะว่าจะไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชามากใน นครไอ้ในตัวเมืองเมลเบิร์น แต่เดินตาม GPS ในโทรศัพท์หาไม่เจอสักทีเมื่อยขาเลยค่ะบองปูนจ๋า ก็เลยพาลูกกลับมาก็เลยแวะร้านนี่ราคาก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมานี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงได้ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามมากินเพราะว่าหากินในเมืองไม่เป็น ไม่ใช่ไม่เป็นหา เดินเหนื่อยจ้ะปวดขา ไม่อยากให้ลูกอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ ไม่รู้จะพาทำอะไรเนาะ แต่งจะมุก ไปทางนี้เนาะ มีไดโนเสาร์กำลังพิง หมอน เราจะเอาภาพวิดีโอภาพในเมืองมาให้ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้แล้วงาก็จะนั่งกินให้ผู้ชมดูฝั่งนี้จ้า กินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอร่อยอร่อย ด้วยกันจ้า ไปในเมืองเดินไปเดินมาเหนื่อยดูนู่นดูนี่ดูนั่น คนเยอะค่ะวันนี้รถน้อยเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนเขาจะออกต่างจังหวัดกันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้งานก็ไม่รู้นะ บางคนชอบพาไปแคมปิ้งลูก คนที่นี่ฝรั่งเนาะเมืองฝรั่งนิยมมีเรือกัน บ้านข้างๆเราก็มีลำหนึ่ง บ้านมีรถมีเรือ อย่างแรกเราก็ขึ้นรถไปเลยนะคะบอมโอนจ้า เอารถไปจอดในสถานีรถไฟแล้วเราก็ซื้อตั๋วเหมือนขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่กรุงเทพเนาะแล้วเราและสถานีที่เราจะไปในตัวนครเมลเบิร์นนั่นก็มีชื่อว่าสถานี Flinders Street สถานีคล้ายๆหัวลำโพงซึ่งใหญ่มากอยู่ในใจกลางเมืองของนครเมลเบิร์นเลยนะคะลงจากสถานีตรงนั้นปุ๊บแล้วเราจะไปไหนก็เรื่องของเราเนาะคะท่านผู้ชมนะก็เลย เดินถ่ายภาพวิวอารยธรรมตกแต่งเกี่ยวกับ ตึกวัด ตึกให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะความร่วมสมัยทันสมัยกับความล้าสมัยมีตึกเก่าๆแล้วก็ตึกใหม่ๆมาร่วมกันให้ท่านผู้ชมมาดูนะคะพอดีลูกสาวงอแงนิดนึงอยากกลับบ้านก็เลย ได้ภาพมาเพียงเท่านี้จ้าบอมปวนจ้าแต่ว่าก็ตั้งใจเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ วันนี้นำคลิปวิดีโอพาท่านผู้ชมขึ้นรถไฟ แล้วก็ดูรถไฟข้างทาง ซื้อก๋วยเตี๋ยวเวียดนามแล้วก็กลับบ้านจ้า มาใช้เวลาในการเดินทางจากสถานีที่หงาไปเนี่ย กี่นาทีจากบ้านหลังนี้ที่หงาพักอยู่ไปถึงสถานี รถไฟก็ประมาณ 15 นาทีที่นั่นเป็นที่ที่หงาเคยอยู่เป็นโรงเรียนเก่าเป็นโรงเรียนแถวโรงเรียนของลูกเนาะ แล้วก็จากสถานี รถไฟต้นทางไปถึงในตัวเมือง สถานีใหญ่เนาะก็ใช้เวลาประมาณ 35 นาทีค่ะ รถไฟนี้เป็นรถไฟเร็วจอดสถานีใหญ่ๆเท่านั้น ก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมจ๋าไปถึงก็ลงปุ๊บแล้วจะไปไหนต่อ งากะว่าจะไปกินร้านอาหารไทย ที่มันขึ้นชื่อลือชารสชาติของร้านอาหารนี้ เป็นรสชาติที่แบบว่า ไทยแท้100%ค่ะ ขึ้นชื่อลือชาเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวมากๆ แล้วก็ถูกปากถูกใจคนต่างชาติเยอะแล้วก็จะเปิดเขาเปิดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ที่สถานที่ที่ตั้งนะมันอยู่ใต้ตึกใต้โรงแรมร้านนี้ชื่อว่าดูดีผัดไทยค่ะ อร่อยมากทั้งขนมหวานทั้งของคาวของหวานเนี่ยอร่อยมีลูกชิ้นปิ้ง มีหมูปิ้งมีหลากหลายค่ะขนมไส้ก็มีหงาว่ากะว่าหงากินข้าวเสร็จแล้วแหละตอนนั้นหงากะว่าหงาจะไปนั่ง
อ๋อนี่ไง
กินกาแฟดื่มกาแฟเย็นแล้วก็ลูกชิ้นหาลูกชิ้นปิ้งแล้วก็มีขนมหวานอะไรให้หงากินพอดีหงาหาไอ้ที่อยู่ไม่เจอค่ะบอบโอนจ๋าเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละจนปวดขาก็เลย
Why
ลูกสาวก็เหนื่อยเมื่อยอยากกลับบ้านก็เลยนั่งรถไฟกลับบ้านจ้า รสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะความปรุงความเผ็ดเนี่ยเราปรุงได้ตามใจชอบเลยเขาก็จะบอกเราในเมนูว่าความเผ็ดอยู่กี่ระดับระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4ระดับ5คน เราก็ติ๊กก่อนสั่งไปเนาะเขาก็จะจัดมาให้ลูกค้าตามความพอใจของลูกค้าโอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะโดยเฉพาะ คนจีนเนาะชาวเอเชียชอบไปกินที่นี่ นั่นแหละค่ะคือว่าตั้งใจอยากพาลูกไปแล้วทำไมถึงไม่อยากให้ลูกอยู่บ้านที่บอกไปเนาะก็เป็นเพราะว่าลูกอยู่บ้านลูกแชทเล่นเกมมั่งอย่างนี้หงาไม่ชอบสักเท่าไหร่ค่ะไม่อยากให้เขาติดโทรศัพท์มากเกินไปเขา จะเป็นวัยรุ่นแล้วเดี๋ยวจะควบคุมยากตอนนี้เรายังควบคุมได้อยู่ก็เลยพากันออกไปทำกิจกรรมกระจาบอปวนจ้า นี่แหละค่ะสาเหตุที่พาเป็นท่านผู้ชมไปนั่งรถไฟ